ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ตรวจเยี่ยมสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี สาขาช่างเชื่อมฟลัคคอร์ พบบริษัทประเทศเกาหลีใต้ ต้องการช่างเชื่อมจำนวนมากในงานอู่ต่อเรือ โดยนายสุรชัยชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน ตรวจเยี่ยมสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี จังหวัดปทุมธานี กระทรวงแรงงานมีนโยบายให้การส่งเสริม และพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้แก่แรงงานที่มีความประสงค์จะเดินทางไปหางานและทำงานในต่างประเทศ ให้ตรงต่อความต้องการของตลาดแรงงาน และนำรายได้กลับเข้าสู่ประเทศ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสี่ ปทุมธานี ได้ออกใบอนุญาตสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี ดำเนินการทดสอบฝีมือคนหางาน ในสาขาและตำแหน่งตามประกาศกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ผมได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสุชาติชมกลิ่นท่านมีแนวนโยบายที่อยากจะส่งเสริมการขยายตลาดแรงงานในต่างประเทศ คราวนี้การที่จะส่งแรงงานไปต่างประเทศนั้นเนี่ยแรงงานจะต้องผ่านการฝึกการทดสอบ ฉะนั้นศูนย์ฝึกศูนย์ทดสอบของเราเนี่ยก็จะมาดูว่ามีที่ใดบ้างที่ได้มาตรฐาน เราก็อยากจะส่งเสริมให้ภาคเอกชนเนี่ยได้ลงทุนด้านศูนย์ฝึก และวันนี้เราเลือก เค ที ซี เพราะเราได้ทราบว่าที่เนี่ยได้รับใบอนุญาตจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานในการฝึกช่างสี่สาขาด้วย ฉะนั้นในสี่สาขาเนี่ยวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเขาได้ฝึกแล้วส่งไปที่โรงงานอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือที่ประเทศเกาหลี หรือฮุนไดเนี่ยแหละได้มีโอกาสไปทำโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของโลกที่เรียกว่าหรืออู่ต่อเรือเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแรงงานไทย เกาหลีเองก็มีการขยายอุตสาหกรรมเยอะมากแล้วก็ขาดแคลนแรงงาน แล้วทางเกาหลีเองก็ค่อนข้างที่จะชอบแรงงานไทย เราจะใช้โอกาสนี้อย่างไรที่จะขยายเพิ่มขึ้น ฉะนั้นการที่เราจะขยายเพิ่มขึ้นไม่เพียงแต่ส่งคนไป แต่โอกาสที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ยดีแล้ว เราจะทำให้ดีต่อไปได้อย่างไร และให้มีปริมาณที่เพียงพอ กับเกาหลีที่ต้องการ นั่นก็คือจะ ทำให้คนไทยได้มีโอกาสไปทำงานในประเทศเกาหลีและได้เงินตรากลับมา ในจำนวนที่พอใจ
จากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี พบว่ามีการทดสอบฝีมือคนหางานเพื่อไปทำงานต่างประเทศ การสอบสัมภาษณ์ การทดสอบภาคปฏิบัติ และการตรวจผลการทดสอบสาขาช่างเชื่อมฟลัคคอร์จำนวน หกสิบเก้า ราย โดยมีคณะผู้บริหารจากบริษัทฮุนไดเฮฟวี่ประเทศเกาหลีใต้ เดินทางมาเป็นคณะกรรมการคัดเลือกด้วยตนเอง
We starting to um, mobilization of, um, of Thailand manpower, maybe starting at uh, last year summer, and your Thailand Labor Ministry and K T C and our Boss Light continuously uh, help us, and we are good. We making a good partnership. Now, uh, our in, in Korea, over on two hundred of Thailand workers working.
And their very good uh, ability. So uh, we want to recruitment, we want to hire more people in Thailand. So we need more uh, continuously uh, good education and yeah.
What What is the total number you looking for?
Uh, maybe now is uh, just we consider uh, just a thousand people, but it's uh, more uh, more a few thousand people. Maybe we will uh, changing. We will uh, changing our uh, goal.
เป็นอู่ต่อเรือที่ได้รับมาตรฐานโลก แล้วก็ตั้งใจที่จะมาเอาช่างเชื่อมไทยเนี่ยแล้วก็ช่างสาขาอื่นด้วยไปทำงานที่อู่ต่อเรือ ซึ่งได้ร่วมงานเป็นอย่างดีกับ เค ที ซี บอสเดไลท์ แล้วก็ทางกระทรวงแรงงาน แล้วก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งตอนนี้ก็มีช่างไทยที่ไปอยู่กับเขาตอนนี้ได้ไป สองร้อย กว่าคนแล้ว แล้วก็ทีมงานก็ชื่นชมฝีมือช่างไทย อยากให้ตั้งใจไปกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตนี่เขาต้องการอีกเป็นพันคน ก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่าใครก็ตามที่สนใจจะร่วมงานกับเรา ตอนนี้ฝ่ายของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ลดขั้นตอนเพื่อเปิดโอกาสให้กับช่างเชื่อมไทยเนี่ยให้มากขึ้น กล่าวคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องการ card test สองปี แล้วก็ใบผ่านงานสองปี ตอนนี้ต้องการแค่ card test จะกี่ปีก็ได้นะครับ แล้วก็ใบผ่านงานสองปีไม่ต้องใช้แล้วนั่นนี่คือความลดหย่อนที่เขาลดให้ เพื่อให้เราคนไทยได้ใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าและสูงสุด เราไปกันเยอะๆจะได้เอาเงินกลับมา ก็อยากให้พี่น้อง บ้านเราโดยเฉพาะช่างเชื่อม ไม่ว่าจะเป็นช่างเชื่อมไฟฟ้าหรือฟลัคคอร์ครับ มาฝึกฝนฝีมือกับเรา แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันและไปทำงานด้วยกันครับ
ในนามบริษัทจัดหางานเป็นผู้ร่วมจัดส่งนะคะเอ่อเราต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น แล้วก็ท่านผู้ช่วย กระทรวงแรงงานท่านสุรชัยนะคะ แล้วก็คณะผู้บริหารของกระทรวงแรงงานทุกท่าน ขอขอบคุณ สถานทดสอบฝีมือแรงงาน เค ที ซี ที่เป็น partner ที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ ได้รับความชมจากนายจ้างฮุนไดว่าเป็นสถานทดสอบฝีมือที่ได้มาตรฐานจริงๆนะคะ ก็พวกเราก็ ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะ ที่ท่านได้ไปเปิดตลาดกับคณะผู้บริหารของกระทรวงแรงงานมา เมื่อเดือนกรกฎานะคะ ก็ตอนนี้ประสบความสำเร็จเราจะบินไปทั้งหมดนะคะ ในเบื้องต้นที่บินไปแล้วเกือบสองร้อยคนแล้วนะคะ ก็จะต้องรีบดำเนินการจัดส่งให้ครบ หนึ่งพัน ตำแหน่งตามที่เขาออกดีมานด์มา ขอขอบพระคุณรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ประเทศเกาหลีใต้มีความต้องการแรงงานในงานอู่ต่อเรือประมาณ ห้าพัน คน โดยในส่วนของบริษัทฮุนไดที่มาจากปูซาน ปัจจุบันมีช่างไทยที่ไปทำงานกับบริษัทอยู่ สองร้อย กว่าคน เนื่องจากมีความชื่นชมในฝีมือช่างเชื่อมไทย และในอนาคตมีความต้องการช่างเชื่อม และช่างสาขาอื่นๆไปทำงานที่อู่ต่อเรือเพิ่มขึ้นอีกเป็น หนึ่งพัน คน